สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นวันอีก วันอีกวันหนึ่งนะที่ ปฏิวัติต้นหญ้าอีก อันนี้หญ้าตีนกาที่อยู่ที่หน้าบ้านนะ หลังจากที่ไปปฏิวัติหญ้าตีนกาในสวนยาง อันนี้ก็มาปฏิวัติหญ้าตีนกาที่หน้าบ้าน นะนี่นะ มันจะอยู่แบบนี้นะหญ้ามันจะปนกัน ไอ้ตรงนี้มันมีหญ้าอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆก็จะ ฉกเอาแต่หญ้าตีนกาออก นี่นะ ก็มาทำได้สองสามวันแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่หมดนะนี่ มันก็จะมีหญ้าเล็กๆน้อยๆอยู่ เราก็ต้องจกเอาแต่หญ้าตีนกาออกนะ นี่ ทางนะ มันรก จะจกเอาแต่หญ้าตีนกาออกเพื่อให้อยู่แต่หญ้าแบบนี้ มาดูกันต่อไปจ้ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะเรา แรงน้อย และเราจะไม่ใช้ยาฉีด เพื่อจะได้ สงวนหญ้าบางยาบางตัวไว้ ก็จะอาศัยเสียมจกนะ จกเอาแต่หญ้าตีนกาขึ้น จกไปเรื่อยๆจ้ะ เราจะไม่ให้หญ้าตีนกาขึ้นนะอันนี้คือของหน้าบ้านเลย เพราะถ้าเราฉีดยาแรงได้อยู่นะได้อยู่ แต่หญ้าที่เราสงวนเนี่ยมันจะตายไปด้วย ไอ้ต้องการทำให้ไอ้หญ้าแบบนู้นหนักขึ้นนะ ก็ต้องพยายาม มาดูนะว่ามันจะ อีกสักเมื่อไหร่มันถึงจะหมดหญ้าตีนกาสักที ขุดแล้วก็ซัดไปเรื่อยๆ เช้าๆออกกำลังนะ งานบนสวนยาง เสร็จแล้วนะยังแต่รอฉีดยา นี่ก็ทำหน้าบ้านหน้าบ้านเราเองเราก็ต้องทำเอง แข็งมากดู เห็นไหม คือเราต้องการสงวนหน้าดินเอาไว้นะ มันต้องใช้เสียมอย่างเดียวเลย พาเพื่อนๆมาดู ออกกำลังกายแบบสมใจกันนะ งานมีเยอะจ้ะที่บ้าน หมดตรงนี้เดี๋ยวไปตรงนู้นหมดตรงนู้นเดี๋ยวก็ไปตรงนั้น มีเรื่อย เขาเรียกอะไรอยู่ไม่นิ่งใช่ไหม อยู่ไม่นิ่งนะ มันต้องค่อยๆหยิบออกทีละกองค่อยๆเคาะดินออก ไม่ได้สนใจว่ามันจะเสร็จเร็วเสร็จช้านะ แต่งานที่จบออกมาต้องดีจ้ะ หญ้าตีนกาเนี่ยบางคนเขาเรียกหญ้าอะไรนะ หญ้าตีนนก หญ้าตีนนกหญ้าปากควายไหม ตายยากนะหญ้าหญ้าชนิดเนี้ย ช่วงนี้ยังเป็นไงไม่รู้หญ้าตีนกาขึ้นเยอะ ในสวนยางก็ขึ้นนะ เขาบอกว่ามันมียาอยู่ชนิดหนึ่ง ฉีดแล้วหญ้าตีนกาตาย ถ้าเราจะฉีดเนี่ยเราก็ต้องเอาตังไปซื้อนะ ต้องเอาตังไปซื้อนี่ได้เป็นกองๆเลย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆบ้านเราเอง ไลน์นี่ก็ พาเพื่อนๆมาดูเป็นสังเกตนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจ ถากหญ้าตีนกาหน้าบ้านกันนะจ๊ะ โอกาสหน้า มาดูกันว่าสมใจจะทำอะไรอีกให้เพื่อนๆชมนะ หวังว่าทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจ คงจะมีความสุข สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนไม่ปวดไม่เมื่อยร่ำๆรวยๆนะจ๊ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่จ้า สวัสดีจ้ะ